สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการเจาะลึกขายตรงนะครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยากจะนำกรณีศึกษานะครับในการเดินยุทธศาสตร์ทางการตลาดนะครับบางค่ายนะครับเพื่อ เอ่อนำมาให้คุณผู้ชมลองไปพิจารณาดูนะครับว่าวิธีการทำการตลาดรูปแบบนี้นะครับคู่ขนานไปกับการทำตลาดแบบเครือข่ายนะครับมันจะช่วยเสริมหรือช่วยที่จะเข้าไป ดึงความสนใจนะครับให้คนที่ ยังไม่คิดตัดสินใจจะมาร่วมธุรกิจเครือข่ายนะครับเข้ามาร่วมได้มากขึ้นอย่างไรนะครับแน่นอนนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ มันจะต้องเกิดจากความเชื่อมั่นเป็นอันดับแรกนะครับ เชื่อมั่นอย่างไรนะครับมันก็จะต้องมาดูตัวสินค้าตัวบุค ผู้บริหารนะครับ เรื่องของการเอาจริงเอาจังในการทำธุรกิจนะครับลบเป็นลบนะครับถอยเป็นถอยนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยผมก็สะดุดตาเรื่องหนึ่งนะครับแล้วเร็วๆนี้ก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวชมงานนะครับงานมอบรางวัลเกียรติยศนะครับบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับซึ่งหลายๆคนก็คงคุ้นชื่อดีนะครับก็คือของ บริษัทของหมอเสงนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น บริษัทที่มีอายุ ครบ สิบสอง ปีเต็มนะครับในการก้าวย่างสู่ธุรกิจขายตรง ในช่วง สิบสอง ปีนะครับโดยเฉพาะปีล่าสุดนะครับเพิ่งผ่านพ้นไปนี่เราก็จะเห็นความสำเร็จของหมอเสง ที่หลายๆคนเห็นอาจจะยอมรับว่า สิ่งที่ เกิดความแตกต่างนะครับในช่วงปีที่ผ่านมากับปีก่อนหน้าเราจะเห็นได้ชัดว่าเครือข่ายของหมอเสง ในช่วงสองปีที่ผ่านมานั้น ดูจะไม่ค่อยเหนียวแน่นไม่ค่อยเป็นปึกแผ่นนะครับ ไม่คึกคักเท่าที่ควรนะครับจัดงานปีก่อนหน้านะครับดูแล้วจะเงียบเหงา ซบเซาไปนะครับแต่ว่า ในส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานะครับ เมื่อกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับในเครือข่ายนะครับอาณาจักรเครือข่ายของหมอเสงก็จะเห็นได้ชัดว่าที่หอประชุมนะครับธรรมศาสตร์ที่รังสิตนะครับจะเห็นได้ชัดว่า มวลมหาสมาชิกของเขานี่ มาไม่ต่ำกว่า สองหมื่น นะครับจะถือว่า มากเกินไปหรือน้อยเกินไปในสถานการณ์เวลานี้ก็ถือว่าน่าจะพอเหมาะพอดีนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หมอเสงยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำไปในช่วง หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับก็คือการที่จะ โหมกระแสในการที่จะสร้างความเชื่อมั่น ให้กับตัวหมอเสงเองนะครับผ่านกระบวนการโฆษณาทั้งฟรีทีวีนะครับแม้ว่าจะดูใช้เงินฟุ่มเฟือยไปสักหน่อย แต่จากผลลัพธ์ที่กลับมามันก็จะเห็นได้ชัดว่า เกิดศูนย์นะครับที่เรียกว่าจุดบริการขาย ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดนะครับในหนึ่งจังหวัดในหนึ่งอำเภอในหนึ่งตำบลจะเห็นได้ชัดว่าจุดบริการของหมอเสง มีการเปลี่ยนแปลงมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบโจทย์ได้ข้อหนึ่งนะครับนั่นก็หมายความว่า ถ้าจุดบริการเยอะมันก็หมายความว่าเครือข่ายมันก็ลุกคืบในพื้นที่ ในแต่ละพื้นที่ตามหัวระแหงต่างๆมากขึ้นนะครับตรงนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นหลักประกันให้ชัดเจนว่าอะไรที่ทำให้หมอเสงนะครับขยายเครือข่ายได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งบประมาณในเรื่องของการใช้สื่อโฆษณาเวลานี้ บริษัทขายตรงนะครับในอดีตเราจะเห็นได้ชัดว่า จะไม่นิยมทำนะครับมองว่า ต้องการใช้คนเป็นสะพานเชื่อมในการนำสินค้าไปสู่ผู้บริโภคมากกว่าที่จะใช้สื่อนะครับที่เป็นสื่อโฆษณามาใช้ในการ เอ่อเอ่อเรียกร้อง การจับจ่ายใช้สอยหรือการซื้อสินค้าของผู้บริโภคนะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางอย่างนี้นะครับเราก็จะเห็นตัวอย่างมาเยอะนะครับซึ่งในยุคสิบปีที่ผ่านมานี้นะครับในรอบทศวรรษนี้ก็จะเห็นชัดว่า บริษัทขายตรงนะครับหลายค่ายนะครับพยายามที่จะ นำสื่อนะครับในเรื่องของ การสร้างภาพลักษณ์ในเรื่องของการ แนะนำสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับสร้างเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเองในการที่จะ กระตุกความสนใจหรือเชื้อเชิญคนมาร่วมธุรกิจหรือเครือข่ายต่างๆเริ่มมีมากขึ้นนะครับ จะว่าไปแล้วณเวลานี้ต้องถือว่า เป็นความจำเป็นนะครับโดยเฉพาะในช่วง นะครับถัดจากนี้ไปนะครับเราก็จะเห็น สื่อทีวีนะครับระบบดิจิตอลนะครับเพิ่มขึ้นอีกจำนวนอย่างน้อยก็ยี่สิบสี่ช่อง นะครับที่จะปรากฏในจอนะครับโทรทัศน์ตามบ้านเรือนต่างๆซึ่งเป็นระบบฟรีทีวีนะครับไม่ใช่เป็นระบบ บอกรับสมาชิกนะครับแต่เป็นสื่อที่จะเป็นทางเลือก นะครับที่ผู้ชมจะเข้าไป เลือกชมได้ นอกเหนือจากสื่อที่ผ่านทาง ทีวีดาวเทียมทั้งหลายนะครับจำนวน สองถึงสามร้อย ช่องเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> สื่อมันมาแล้ว แต่ว่าเราจะบริหารจัดการใช้สื่อกับมันอย่างไรในอนาคตอันใกล้นี้นะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ทางบริษัทที่ทำธุรกิจเครือข่ายจะต้องมาดูเหมือนกันว่า จะเลือกสื่อแบบไหนใช้แบบไหน ภายใต้งบประมาณที่มีอยู่นะครับรวมทั้งศักยภาพที่มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมาตั้งเซตกันแต่ว่าในกรณีของหมอเสงนะครับตรงนี้อยากจะวกกลับมาสักนิดหนึ่งก็จะเห็นได้ชัดว่า ระยะเวลาสั้นๆนะครับหนึ่งปีเศษหนึ่งถึงสองปีก็จะเห็นได้ชัดว่าการเปลี่ยนแปลงของอาณาจักรธุรกิจเครือข่ายขายตรงของหมอเสงนะครับเปลี่ยนโฉมไปมากทีเดียวนะครับ มีการกิจกรรมนะครับต่อเนื่องในจำนวนหมู่สมาชิกนะครับจัดกันอย่างต่อเนื่องทั้งปีขณะเดียวกันในส่วนของ สมาชิกที่ ทำอยู่นะครับก็เริ่มมีรายได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่า จำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นมันก็ส่งผลทำให้คนที่เข้ามาทำธุรกิจนะครับในช่วงก่อนหน้านะครับจะเรียกว่าเป็นผู้นำหรือจะเป็น ตัวแทนที่มาก่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ไปผลักดันให้คนที่ทำงานนะครับประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อความสำเร็จนะครับถูกถ่ายทอดลงมาสู่ระดับกลางจนไปสู่ระดับหญ้านะครับมันก็ทำให้ฐานรากนะครับมีการกระตือรือร้นที่จะเข้าไปสร้างฐานนะครับให้เติบโตมากขึ้นนะครับตรงนี้จะเห็นได้ชัดว่าจุดการเปลี่ยนแปลงของหมอเสง จะมาจากระดับบนสู่ระดับกลางสู่ระดับล่าง แล้วก็ทำให้ฐานของพีระมิดนั้น เปิดกว้างขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากนะครับซึ่งเห็นได้ชัดว่าการใช้เงินจำนวนไม่น้อยนะครับปีหนึ่งนับร้อยล้านก็จะเห็นได้ชัดว่า เงินเหล่านี้ <coughs> มีส่วนสำคัญนะครับหนึ่งก็คือเราจะเห็นได้ชัดว่า ทางหมอเสงนะครับหรือแสงสุริยฉัตร สามารถเรียกความเชื่อมั่นจากสมาชิกดั้งเดิมที่มีอยู่ ที่อาจจะทำบ้างไม่ทำบ้างแต่กลับมาทำได้ ในเวลาเดียวกันนะครับมันก็จะมีกลุ่ม สมาชิกหน้าใหม่ นะครับซึ่งดูแล้วเอ๊ะบริษัทนี้ โฆษณานะครับเปิดไปรายการไหนก็เจอนะครับเปิดไปรายการนี้ก็เจอรายการโน้นก็เจอนะครับ มีการวางแผนการตลาดมีการทำธุรกิจซีเรียสจริงจังโดยเฉพาะตัวหมอเสงเอง ก็ present ออกมาชัดนะครับว่าเรื่องสมุนไพรต้องต้องผมนะครับต้องหมอเสงเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้อง ให้ความไว้วางใจหมอเสงนะครับเพราะฉะนั้นในตัวเรื่องของ รายละเอียดของสินค้าจะเห็นได้ชัดว่าในส่วนของหมอเสงเอง เราแทบจะไม่ค่อยได้เห็นว่า มีการปรับปรุงในเรื่องของคุณภาพสินค้าหรือจะเพิ่มเอ่อเรื่องของสูตรใหม่ๆอะไรออกมานะครับมากมายนัก สูตรที่ยังใช้อยู่ยังเป็นตำรับเดิมๆอะไรต่างๆซึ่งจริงๆแล้ว คนก็มีความรู้จักมักคุ้นในระดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลานี้แทบไม่ต้องไปปรับปรุงสินค้าอะไรมากเพียงแต่ว่าดึงเอาความเชื่อมั่น จากผู้บริโภคจากสมาชิกกลับมานะครับเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงว่ากิจการยังมีความมั่นคงแข็งแรงและพร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าต่อไปนะครับซึ่งเป็นการ ลักษณะเป็นการปลุกกระแสนะครับอันนี้คือโจทย์หนึ่งที่ เรา ประเมินนะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับและเป็นเหตุแห่งความสำเร็จของหมอเสงซึ่ง เวลานี้นะครับก็ยังเดินหน้าที่จะใช้กลยุทธ์นี้ต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะต้องมาดูนะครับว่า ความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าของหมอเสงจะมีอะไรมากไปกว่านี้แล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับมากไปกว่านี้หรือไม่นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับ ข่าวล่าสุดนะครับ ตัวทางหมอเสงเองก็มีการประกาศ นะครับว่า จะสร้างโรงงานแห่งใหม่ บนเนื้อที่นะครับ ไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบไร่บริเวณวังน้อยนะครับย่านวังน้อย อยุธยานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่า โรงงานนะครับเป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึง ศักยภาพหรือ จำนวนปริมาณของผู้ซื้อหรือผู้บริโภคนะครับหรือเป็นเงากระจกเงาสะท้อนยอดขายนะครับถ้าโรงงาน โรงที่หนึ่งสร้างไปแล้วมีการสร้างโรงที่สองโรงที่สามนั่นก็หมายความว่ายอดขายนะครับมันมีการขยับตัวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องมาดูนะครับในส่วนของหมอเสงเองนะครับเขาก็ ประกาศชัดเจนว่า จะเดินหน้าต่อไปในการที่จะผลักดันในการที่จะสร้าง นะครับรายได้ให้กับสมาชิกสมกับที่ทุกคนรอคอยนะครับซึ่งถึงวันนี้สิ่งที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จไปจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับก็อยู่ที่ว่าหลังจากนี้ต่อไปนะครับจะมีคลื่นลูกใหม่นะครับเข้ามาเสริมมาเติมนะครับมากน้อยขนาดไหนนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของเทคนิคกลยุทธ์ทางการตลาดที่ ใช้สื่อนะครับในลักษณะที่เรียกว่า ใช้งบประมาณในการสร้าง branding ของตัวเองนะครับซึ่ง เรียกว่าเป็นการลงทุนโดยที่ ได้ผลคุ้มค่านะครับหลายๆคนมองว่าเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแต่สำหรับหมอเสงในสายตาผมผมมองว่านี่คือเป็นการปรับกลยุทธ์ทางการตลาดแล้วก็เป็นการสร้างแบรนด์เพื่อที่จะนำไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงนะครับเอาละครับช่วงนี้ยังมีเรื่องที่จะต้องคุยกันต่อนะครับตอนนี้เราพักสักครู่นะครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือกบีวันเพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด เพียวไลฟ์ปลุกคนรุ่นใหม่สู้ศึก ออกหมัดแรงผนึกสื่อสามช่องกระหึ่ม เอ ไอ เอ พลิกเกมผนึกกำลังซิตี้แบงก์ เปิดเกมรบแบงก์แอชชูรันทั่วเอเชีย ทีวีดิจิตอลสะพรั่งกดเรทโฆษณาดิ่งเหว ช่องใหม่เปิดเกมดูดเรตติ้งชิงยอดคนดู สคบเรียกห้าสมาคมขายตรงรับนโยบายเร่งด่วน ถกแผนยกระดับตั้งสมาพันธ์ขายตรงไทย ขายตรงปีมะเมียระทึก หลายค่ายเฝ้าระวังปัจจัยเสี่ยง ติดตามหนังสือพิมพ์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด